ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่ง ต้นทางจากสถานีธนบุรี ถึงปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองบางมด สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง